ได้ไหมอ่าได้ได้
กูมาเล่นกับไอตัววิปริตเลยวะเนี่ย
<laughs> มึงมาเล่นกับไอ้ดัมมี่อะ
กูมาเล่น อะไรวะเนี่ย
กูรู้ยังไงเนี่ย กูรู้วิธีเล่นไปแล้วไอ้สัสออนมอ
วันหมอ
แกครับทูโมเฮีย คลิปอะไรเนี่ย เบ็ด อ๋อนี่ไง
ชิป
ก็อุ้ยโอเคมันต้องละมันต้องละกูไม่ต้องละไอ้เหี้ยแม่งง่ายเลย ไอ้ไอ้เหี้ยมึงก็แค่ไอ้เกย์ธรรมดาเว้ยแต่กูคือไอ้เกย์ตัวดำอมชมพูไอ้สัส มันจบเลยเหนือกู
โอ้
กูคือไอ้เกย์ตัวดำอมชมพูแล้วกูเห็นแล้วว่าของมึงเกิน <laughs> มันจบเลยนะเพราะกูคือไอ้เกย์ตัวดำอมชมพูตัวจริงมึงมันแค่ไอ้เกย์ธรรมดาโง่
นั่นแหละวิธีเล่นนะ
ๆหรือไม่ได้เล่นไปแล้วอ่า <laughs> เฮีย
เหี้ย
มึงจบเลยเนี่ย มึงแค่
เหี้ยห่างห่างกันคนละสองแต้มนี่
มึงก็แค่ไอ้เกย์ธรรมดาเว้ย
เอ้ ย
มึงแค่ไอ้เกย์ธรรมดาเว้ยกูคือไอ้เกย์ตัวดำอมชมพูตัวจริงไอ้สัส กูเกลียดชื่อว่ะ
ตำรากูอยู่ไหนแล้ว
กูเกลียดชื่อ ชื่อมันแบบ
ตำรากู
ไม่รู้ที่รู้กูตอนนี้กูคือร่างจำลองของไอ้เพิร์ดเว้ย แม่งไอการพูดถึงช่องอื่นด้วยโอ้โห
เปิดตำรา
มึงมึงป้องกันเอฟเฟกต์การ์ดกู มึงเจอกูกูเปิดเอฟเฟกต์มั่ง
ใช่ไงป้องกันอีก
ดาเบก
คนมึงอย่างมึงอ่ะ <laughs> ป้อง ดำอย่างมึงอ่ะ
สิบเจ็ดเป็นไรนะกูกำลังเช็ดสมองกูคิดอยู่ ฮ่าเรียบร้อย แล้วก็ อ่าฮ่า <laughs> มึงมันก็แค่ไอเกย์ตัวดำอมชมเอ้ยมึงแค่ไอเกย์ตัวดำธรรมดาโง่ๆกูคือไอเกย์ตัวดำอมชมพู
ต้านเอฟเฟกต์
กูมีหมวกพ่อเฮฟวี่ด้วยเหี้ยเอาไงอะ
มึงต้านเอฟเฟกต์
มึงทำ
มึงต้านเอฟเฟกต์กูซะด้วย
เฮ้อ
เอากูพักเอามา มึงมา
เฮ้อ
มึงมาไอ้เชี่ยเกย์กระจอก
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องมึงแค่เกย์ตัวดำธรรมดาโง่ๆกูคือไอ้เกย์ตัวดำแท้จริง กูคือไอ้เกย์ตัวดำ
ไอ้เชี่ยเกย์ดำดำงู
<laughs> เกย์ดำดำโง่ๆแล้วถ้ากูตายไปแล้วกูเปลี่ยนร่างเลยเหี้ย แล้วแล้วมันเจอใส่บิกินี่กูไอ้สัส เอ้ใส่วัวใส่วัวโชว์ เช็คปะนุอาจจะยังอัดอยู่ไหม อัดอยู่อัดอยู่กูเปิดมามั้ย เอาเรื่องมันพันนี่อะตากูยังเฮ้ย กูยังจะกลายเป็นศูนย์เก้าหกแล้วอ่าตากูไอ้สัสโอ้ ไอ้เหนือ
หื
อ่าเนี่ยของขวัญ
วี
อันนี้ของขวัญภาคสอง
เหยียดแม่ม
<laughs>
อีเหี้ย มึงทำให้กู
กูเค้นกูเค้นเดี๋ยวเค้น
แค้นเหี้ยโอเค
แค้นกูเหลือเกินเนี่ยแค้นกูเหลือเกิน มาเลยหนึ่งหนึ่ง
มึงมาวัดกับกูมา
ได้เลยอ้าวไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ไอ้นะโง่โง่กูก็คือไอ้นะ กูคือไอ้ไอ้เกเกเก
ไอ้ ไอ้
เกตัวน้ำอมชมพูต่างหากล่ะ คลิปอนาเดอร์
ออตาลาเลอุตาลาล่า
อ๋อ อันนี้คือหักการ์ดออกโอเค รู้สึกว่าการ์ดมันได้ดีมากเลยนะเว้ยก็
มึงช่วย
ขอบคุณที่ช่วยกูไอ้เหี้ยเหนือ มึงไม่คงดวงซวยอ่ะมันจะมักสุ่มได้เลขสิบเว้ยมึงทำอย่างเงี้ยมึงช่วยกูมากเลยเว้ยเหนือ <coughs> เหี้ยเสียงกู ไอ้เกตัวดำเอ้ย
อุตาลา ล่า
<coughs> อยู่ต่อ มึงอยู่ต่อ แสดงว่าในมือมึงดีมากเลยใช่ไหม แต่ว่า อืม
มีเบสนะเว้ย โหในมือมึง เงินแล้วนั่นน่ะ
แน่นอน โชว์ดาว กูเกินแต่ยังกูยังไม่ตายอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย
มันน้อยกว่ากูแต้มเดียวไอ้เหี้ย น้อยกว่ากูแต้มเดียว
<laughs>
ไอ้สัส
จบเลยเนี่ยเขาเรียกว่า Wonder of You เว้ยเหี้ย
มันน้อยกว่ากูแต้มเดียว
เขาเรียกว่า Wonder เขาเรียกว่า
เว้ย
Wonder of You เว้ยแต่ มึงมึงอยากเห็นความวิปริตวิปลาสแท้จริงไหมแต่
ไอ้
<laughs> กูได้ตังค์ไหมไอ้สัตว์เอ้ยกูคุ้มแล้วไอ้เหี้ยกูได้ตังค์ตั้งเก้าเก้าเก้าเหรียญนี่สัตว์ <laughs>
แต่แต่กูได้มาสองร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญ
แต่กูได้มาตั้งเก้าสิบเก้าเหรียญโอ้ yes <laughs> กูชนะแล้ว
ไอ้เหี้ยได้เปรียบนะ
<laughs> เปลี่ยนดาวให้สามเวทียังไงนะ กูอยากเห็นว่าหน้ากูเป็นยังไงวะตอนนี้ อ่า อ่าลืมตาอ่าลืมตาขึ้นมาหน้าเบลอๆกูถูกจับมาอีกแล้วโอ้ยเหี้ย โอ้มันใครเนี่ยไอ้สัสโอ้โหไอ้กิมไม่ชอบไอ้กิมไม่ถูกใจสิ่งนี้โอ้โห โอ้โห อย่าแก้ผมเลยครับพี่ผมผมขอโทษพี่ผมผิดไปแล้วพี่โอ้โห
โค เอา
อืม มึงเริ่มกดตลอดนะเว้ยเหนือมันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนวะ คือนี่กูเป็นคนชนะแท้ๆแต่มึงเริ่มก่อนกู มึงขี้โกงไว้นะกูจะฆ่ามึงเหนือ
โอ้ยเหี้ยไอ้ชิเกย์
Perfect ด้วย
มึงเจ้าเล่ห์
อืมกูจะเอาอันนี้แล้วกันนะ
ก็มาสิ
แต่กูไม่ตายทันทีหรอกเว้ยเหนือ เฮ้ยกูไม่ได้บอกกูไม่ตายทันทีเว้ย
เอ้ยบอก
มันมีสองรอบเว้ยเหนือถึงกูจะปั่นหัวขากูจะเปิดร่างไอ้เกตัวนั้นทันทีไอ้เกตัวนั้นอมชมพู <laughs>
กูจะเอากระดูกบนหน้าไปต้มเล้ง
กูมีกระดูกเลยวะ กูเสียวไม่ได้มันอยู่บนหัวกูไอ้เหี้ย <coughs> โควิดกูตายแล้วไอ้เหี้ยแม่ง อืม
โคตรอุตละเล่อุตละล่า
มากูช่วย
เช็ดแม่ เล่นกูนะมึงอ่ะ
กูกูบอกแล้วกูช่วยมึงไง เอาไอ้ไหนมึงช่วยกูทำไมวะ ไม่น่าเชื่อ
เกลียด
ไม่น่าเชื่อ
ออกมา
ไม่น่าเชื่อมึงจะเด็ดการ์ดกูออกมึงเด็ดการ์ดกูออกทำไมวะ แต่ไม่ต้องห่วง กูขอสับอันหนึ่งว่ะ แล้วกูขอจุยอันหนึ่งด้วย ปิ้ง
ไอ้
<laughs> มึงแพ้แล้วเหรอมึงแพ้แล้ว
ตาละเล่อุต
มึงแพ้แล้วมึงแพ้แล้วกูกูดูเชิงกูรู้มึงแพ้แล้วไอ้เหี้ยมึงคงไม่ได้บวกศูนย์หรอกกูว่าไอ้เหี้ย คงไม่มาถึงมือไอ้เกตัวอมชมพูกูใช่ไหม ไม่ต้องถึงมือว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เขียว
ไม่ต้องถึงมือกูอ่ะไปไปหามันเลยไอ้เหี้ย บ๊ายบาย
กลางซะมึงอะ กลางเว้ยโง่
ทำไมวะ ทำไมเสียงกูถึงเป็นทุกๆหนึ่งวินาที ไม่ดิทุกๆหนึ่งบทพูดของกู มันจะสิบห้านาทีแล้วไอ้เหนือกูต้องตัดจบละครไทยแล้ว โอ้ยเหี้ย แม่ง เอาสกัดกูดีเลยเหี้ย ไอ้ไอ้กูช่วยยังไงดีวะไอ้เหนือกูให้กูช่วยมึงไหม
อะไร
มากูช่วยเอง กูรู้เนี่ยมึงเกินเว้ย เห็ดมี
ชัวร์
ฮิตเลอร์มึงอะ
การ์ดใหม่
ไอ้เฟสเออ ไม่มีไม่มี ให้การ์ดพิเศษลงเลยเว้ย กูกูกูพอใจในมือกูแล้วเว้ย พอใจมือกูแล้ว แม่ง มึงต้องการอะไรทั้งหลายเนี่ยยังจวนทั้งหลายเนี่ยสัส ไอเนี่ยต้องไอเนี่ยดวงไม่ดีกับไอเนี่ยไอเนี่ยนักโอ้
ไหนเนี่ย
โห มึงแพ้ เฮ้ยมึงแพ้แล้ว
ไอ้เหี้ยเหมือนเท่าไหร่วะ
เกณฑ์อาจจะแพ้ไปแล้วล่ะ
เท่าไหร่วะออกสิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ยี่ยี่สิบสี่สามสิบเอ็ด
สามสิบบวกสักอย่างนึงอะ
ตายก่อนเหยียดแมม
สามสิบบวกสักอย่างนึงไงเหี้ยแม่ง มึงแพ้เลยเดี๋ยวมึงมึงมึงต้องยอมรับเว้ย มึงสี่ โชว์ดาว แล้วแล้วแล้วไม่นะกูพอดี
เหี้ย
เนี่ยกูพอดีเว้ย
โหกูเต้พอดีโคตร
ก็เรียกว่าได้การดีเว้ยแล้วดวงกูหมดไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้ดวงหัวขวด
เนี่ย อุมายูโนริวัตกัดดอ บัตเชล
เงียบ เกาหัวแล้วกู
กูป้องกันเอฟเฟกต์การ์ดแป๊บนึงนะแล้วก็กูขอเลขเจ็ดหน่อย เออไม่มีการ์ดจะอยู่บนเด็กอย่างนั้นเหรอ โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย
Another one.
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
I'll keep this.
มันเป็นไปไม่ได้ไอ้เหี้ย กูกูใช้สามการ์ดพอเว้ยเนี่ยแม่ง easy win ละกู เอาเฮ้ย ไม่ดีนะครับพี่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
One more.
มองออกอีเลย
I'll stay. I'll keep this.
โคตรเหี้ย
อุ๊
มาสลายโลกและ มึงอย่ามาอาดัมฮิตเลอร์กู
ตั้ง ตั้งโล่
I'll stay.
ฮิตเลอร์กู
ได้ดิ
แต้มเท่ากันเว้ย นั่นไงกูว่าแล้ว
<coughs> เอาเลือดไม่ไปด้วยเหี้ยเอาเอาเอา
ก็มันแต้มไงกูคำนวณ
อืมจริงๆตอนนั้นคือชะมึงแล้วไวเหนือมึง น่าเสียดายวะ
ดีไป บอก
อืม อืม มากูช่วยตัวเองก่อน
More.
ยี่สิบเจ็ดมา
One more.
ว่าไงไอ้เหนือ
เกา
I'll stay.
เอาเอาแล้วมั้ยล่ะ
เอาเลยไหมล่ะเนี่ยมึงลงการ์ดนี้เสร็จมึงเอา
ได้ดิ บังอาจ
I'll keep this.
แต่กูไม่ตายหรอกเว้ยไม่ตาย
เอาดิก็มาดิ
ตาย ตายนี่มึงนานแปลกว่ะตายนี่มึงนานแปลกว่ะไอ้เหี้ย
กลัวเหรอ ก็มาก็เอง
กูไม่ตายทันทีเลยเว้ยไอ้เหี้ยมึงรู้ไหม
นี่กูโดนชุบได้เลขเจ็ด
หยุด ปิ้งไอ้เหี้ยเอาไงฮะ กูคงไม่ตายไปสองวิหรอกไอ้เหี้ย กูอยู่ได้นะผิดปกติไอ้เหี้ยดวง
Give me another.
อุตาลาเลตาลา
I'm gonna stay.
อืมใช้ มึงมั่นใจในการ์ดของมึงมากเลยใช่ไหมน่ะ
ใช่
กินทับแม่ง
ไอ้เดี๋ยวนั้นเมื่อกี้คืออะไรมันขึ้นมาปุ๊บกูมันครบยี่สิบสองเลยเว้ย เมื่อกี้มันขึ้นกูครบยี่สิบสองเลยเว้ย
นะกูยอมก็ได้ กูรู้เลยว่ามึงชนะกูแน่
สภาพปุ๊บแม่งเริ่มมาปุ๊บกูชนะแล้วไอ้เหนือรู้ไหมแม่งเริ่มมาปุ๊บแม่งแม่งเลขสิบกับเลขสิบมันขึ้นมาบนโต๊ะกูเว้ย
ๆนั่นไงกูว่าแล้ว
แม่งเลขสิบกับเลขสิบขึ้นมาบนโต๊ะกูเว้ยแม่ง Wonder of You ไงล่ะไอ้น้องมูฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยน้องไอ้เหี้ย Wonder of You ไม่พอกูต้องไปนั่งตัดคลิปอีกกูแม่งนึกเคยนะมึงถ่ายคลิปตอนตีหนึ่งไอ้สัส
ฮ่าฮ่าฮ่า
มึงไม่ใช่ดาร์บี้นะเว้ยเหนือมึงจะทำอย่างนี้ไม่ได้มึงไม่มีสิทธิ์ไอ้สัส
I'll stay.
อืม อืม อืม
ไอ้
อืม
จังไร
อืม โอ้ เออ
Keep this.
อ่ากูมั่นใจขนาดนั้นอ่ะกูกูสเตย์ด้วยอ่ะ
กูว่าเรียบร้อยแล้ว ไอ้กูว่าแล้วไอ้เหี้ยดวงมึงมันอับปี
เมื่อกี้ว่าไงนะ
ตาย
เอาอยู่ อ๋ออ๋อ
เล่นเกมตอนตีหนึ่งดวงไม่ขึ้นจริง
เฮ้ยดวงกูมึงดีตีหนึ่งแล้ววะถ้ากูส่งผลบอกฟุกเยี่ยผลอะไรวะอ๋อผลสเปซเอ็กไอ้เหี้ย แล้วกูได้มาตั้งหนึ่งพันกว่า
กูยังอยู่ อีกพัน
ตอนเช้าดวงกูซวยเว้ยนะตอนเช้าดวงกูซวยแต่แม่งตอนคืนปุ๊บอืมกูจะใช้พลังจากแสงอาทิตย์
ไอ้หนุ่มเหี้ย
พลังจากแสงจันทร์ไงล่ะ Winners เฮียมึงไอแซนไอ้สัส มึงออกเกมหนีเลยกูเลย โอ้ดึงหมดเอามึงออกเกมหนีกูเลย
ล่องลอยแนวไหนวะ
ไอ้เหี้ยไปลงรอยต่อแล้วโอเคปิดคลิปได้